สวัสดีครับ ตอนนี้ติวเตอร์อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์และอยู่กับผู้ใหญ่บ้านนะครับ สวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับผมนายเจริญบัวคำภูผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่บ้านจวดหมู่ที่10ตำบลเจ้าท่าอำเภอกำลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะพาน้องติวเตอร์มาชมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงในการเลี้ยง
บ
สัตว์ในหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์จนได้รับ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขของพระเทพนะครับซึ่งปัจจุบันล่าสุดนะครับผมได้รับ แหนบทองคำปีล่าสุดเลยนะครับ2567นะครับเพิ่งรับมาบันหมาดนะครับเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมนะครับดูเครือกล้วยนะครับมีเครือกล้วยนะครับกล้วยใหญ่ๆนะครับ
ใหญ่มากเลยครับเนี่ย
ปลูกโดยใช้มูล ไก่
มูลสัตว์
มูลสัตว์นะครับมูลหมูนะครับใช้บำรุงต้นนะครับกำลังพื้นที่กำลังจะเพาะปลูกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาดูเล้าไก่คอกหมูนะครับคอกหมู
โอ้โห อันนี้หมูนะครับ
นี่คือคอกหมูนะครับหมูเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหมูหลุมหมู
ไม่ใช่หมูเด้งนะครับ
เลี้ยงธรรมชาตินะครับเลี้ยงธรรมชาติของมันนะครับเลี้ยงธรรมชาติเป็น ทำเป็นหมูหลุมนะครับนี่คือหมูนะครับ
ไม่ใช่หมูเด้งนะครับ
ต่อไปจะพาดูคอกเล้าไก่นะครับนี่คือเล้าไก่
วันนี้ เราจะพา
นี่เล้าไก่เล้าไก่
ไปเก็บไข่ไก่กันครับ
นี่คือเล้าไก่บ้านนะครับนี่คือเล้าไก่บ้านคอกเป็ดข้างในนะครับ
ว้าว
นี่ไก่บ้านคอกเป็ดข้างในนะครับนี่คือไก่ไข่นะครับ
ไก่ไข่อยู่นี่ครับ
ไก่ข้างไข่ครับ
นี่เราจะไปเก็บ
ไก่ข้างไข่มาดูเลยครับเรามาเก็บไข่ให้อาหารครับ
ไข่กันครับ
ให้อาหารนะครับนี่คืออาหารของเขานะครับ
ว้าว
คืออาหารของเขานะครับกินกันนะครับนี่คืออาหารนะครับ นี่คืออาหารของเขานะครับ
ถ้าเก็บไข่ไก่จะไม่โดนจิกใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่ครับเขาจะกินนะครับ เอาเลยครับมาดูไข่ไก่ไข่ครับนี่ดูไข่ครับ
โอ้ยไข่เยอะมาก
นี่ครับดูไข่ครับไม่กี่ตัวนะครับไข่ไม่หลายตัวนะครับประมาณ20ตัวนะครับไข่วันนี้ก็ประมาณ1
อ้าวว้าว
2 3 4 5 5 10 ฟองพอดี
8 นี่เก็บได้วันละเท่าไหร่ครับ ประมาณ
ทุกวันนั้นได้20 21 22มีวันนี้น้อยสุดนะครับคือ10ลูกครับ
โอ
วันนี้10 ลูกทุกวันได้20นะครับถึง21
้
22มีวันนี้น้อยสุดนะครับ10ลูกเพราะว่าอาหารวันนี้เราลดการต้นทุนลงมาการเลี้ยงนะครับใช้หยวกกล้วยนะครับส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 ับผสมลำให้ไก่กินนะครับไก่ไม่มากนะครับเลี้ยงเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเอาเก็บไข่
ไปเก็บไข่กันเลยครับทุกคน
เก็บไข่เลยครับเก็บไข่ครับดูไข่ครับ
เราจะไม่โดนจิกใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่ครับไม่ใจครับ เก็บเลยครับเก็บเบาๆนะครับระวังแตกครับ
โอ้ สด
เก็บไปครับ
สดๆเลยนะครับเนี่ย
สดๆนะครับสดๆครับ เก็บไปครับเก็บ
ขอเก็บไปฟักเองนะ
ได้ครับ
นี่ครับทุกคน ไข่ สดๆจากฟาร์มนะครับ นี่ สดๆจริงๆนะครับทุกคน อุ้ย อุ้ย
ไม่กินหรอก
หายไปไหน ป้าแย่จังขอเก็บนะครับ ลูกคุณผมขอนะครับ
ไม่กินหรอก
นี่สดๆเลยครับทุกคน ดูไก่สิครับเยอะมาก ป่ะเดี๋ยวเราออกจากฟาร์มกัน ออกจากเล้าไก่ ขอโทษนะครับน้องไก่ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูอะไรต่ออีกครับ
ไปดูไก่บ้านครับเพาะไก่บ้านนะครับสวยๆนะครับ
สุดยอดมากครับ
ไก่บ้านนะครับนี่ก็คือสวนนะครับสวน
อันนี้
ต้นไม้นะครับไม้ครับ
จะปลูกอะไรไว้ครับ
ไม้จะเป็น โบ้งข้างสวนผสมครับ
ผสมนะครับ
สวนผสมนะครับ ตรงนี้ก็คือคอกไก่บ้านนะครับคอกไก่บ้าน
เอ้า อันนี้คอกไก่บ้านนะครับ
นี่ครับไก่บ้านสวยๆเลยครับ โลละ108โลละ100โลละ80ใช้ได้หมดครับมาดูครับสวยๆครับ กำลังเลี้ยงหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ไก่บ้านอันนี้นี่คือใครเขามารับซื้อกันครับ
ตลาดเขารับซื้อที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตามตลาดกาฬสินธุ์ก็มีนะครับที่เขามารับเอาเราเลี้ยงไม่พอขายครับเรามี ฟาร์มไม่ใหญ่นะครับก็มาแล้วก็ขายแต่ในหมู่บ้านก็เพียงพอแล้วครับขายในหมู่บ้านก็ขายไม่หมดครับ ขายหมดครับขายในหมู่บ้านนี่ก็ไม่เพียงพอครับกับคนรับประทานเขามีมาซื้อนะครับถ้าเราเยอะเราก็มีเครือข่ายไป
นี่
ที่ข้างนอกครับที่ตลาดเขามารับเอานะครับ
ไป จะขายได้ช่วงไหน ช่วง
ขายได้ทุกช่วงครับขายได้ทุกช่วงเลยครับมีคนสั่งเราก็
อ๋อแล้วแต่ไก่จะโตใช่ไหมครับ
คนมาสั่งเราก็เอาให้ครับ นะครับมีส่วน
อาหารก็จะเหมือนกับ
ครับอาหารก็ลำ
ไก่ไข่เลยใช่ไหมครับ
ข้าวแล้วก็เป็นผักเป็นหญ้า
อ๋อ เป็นเหมือนกันเลย
เป็นผักเป็นหญ้าเป็น
สุดยอดครับ
หยวกกล้วยนะครับสับให้กินนะครับก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ
ใบหญ้า ธรรมชาติสุด
โอเคครับเชิญครับท่าน
ๆอุ้ยอุ้ยท่านเลยเหรอครับ
ความซื่อสัตย์ในหน้าที่คือสิ่งที่มั่นคงไว้
ส่วนนี้ก็คือเป็นแบบปลูกพออยู่พอกินใช่ไหมครับแบบเป็นพืชผักสวนครัวหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นพื้นที่ สวนแต่ละครัวเรือนนะครับที่เขาจะใช้มาปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ของตัวเองมีน้ำประปาถึงที่สวนให้ทุกคนนะครับไฟก็สว่างเข้าถึงที่สวนนะครับ
ไฟฟ้าถึงด้วย
ขยายเขตประปาทั่ว พื้นที่นะครับจะมี
อ๋อแล้วอย่างนี้ไม่มีขโมยเหรอครับผู้ใหญ่
อ๋อบ้านเราเป็นหมู่บ้านที่มั่นคงเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจเป็นหมู่บ้านที่มั่นคงไม่มียาเสพติดไม่มีพวกลักเล็กขโมยน้อยนะครับเรามีกฎระเบียบในหมู่บ้านชัดเจนนะครับก็ไม่มีใครกล้าลักเล็กขโมยน้อยในส่วนนี้นะครับเรา
ว่าสุดยอดมากครับ
ผู้ใหญ่บ้านเจริญ
กดไลค์ให้สองทีเลยสองข้างเลย
จะสัมภาษณ์อบตไหม
เพื่อชาว
นี่ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับสมแล้วที่เป็นผู้ใหญ่บ้านแหนบทองผู้ใหญ่บ้านดีเด่นนะครับ สุดยอดครับ ขอบคุณที่ทัวร์วันนี้นะครับ
แรงใจ
วันนี้
สา
ได้ไข่ไก่กลับบ้านด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
สัมภาษณ์อบต
<laughs>